สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 316 ศุกร์ที่ 19 มิถุนายน 2563 นะครับ วันนี้ต่างชาติขายอีกแล้วนะครับ ต่างชาติขายสุทธิ 4,000 ล้านนะครับ กองทุนซื้อสุทธิ 1,000 ล้าน โบรกเกอร์ซื้อสุทธิ 200 ล้าน แล้วก็รายย่อยซื้อสุทธิ 2,800 ล้านนะครับ ท่ามกลางตลาดหุ้นที่เงียบเหงานะครับ วันนี้ปิดที่ 1,370.82 จุดนะครับ ลดลง 2.16 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 63,000 ล้านบาท ตลาดแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ บวกลบไม่เยอะนะครับ ไม่เกิน 10 จุดนะครับ ก็ ปิดสุดสัปดาห์ไปนะครับ ตลอดสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าไม่นับวันจันทร์ที่ตลาดหุ้นลงแรง 40 จุดเนี่ย วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็ ตลาดหุ้นค่อนข้างจะ ทรงตัวนะครับ ก็ตลาดหุ้นก็ทรงตัว เพราะว่าประเด็นต่างๆเนี่ยก็ ไม่ได้หวือหวามากนักนะครับ ก็ตลาดหุ้นไทยวันจันทร์ลบหนัก 40 จุด วันอังคารก็ขยับมาบวก 25 จุดคืนขึ้นมา วันพุธบวก 9 จุด วันพฤหัสลบ 3 จุด แล้วก็วันศุกร์ลบ 2 จุดนะครับ ปิดที่ 1,370.82 จุดนะครับ 1,370.82 จุด วันนี้ส่งท้ายสุดสัปดาห์นะครับ มาลองฟังเกี่ยวกับไอเดียการลงทุนกันนิดนึงนะครับ พอดีไปเห็นบทความมาก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ บทความใน tradingsetupreviews.com นะครับ โดยคุณกาเลนวูสนะครับ Six Timeless Trading Ideas from Legendary Traders นะครับ เป็น 6 ไอเดียนะครับ 6 Trading Idea ที่ ไร้กาลเวลานะครับ ไร้กาลเวลาหมายถึงยังไงครับ ก็หมายถึงว่าแม้ 6 เทรดเดอร์ที่เป็นตำนาน 6 ท่านนี้เนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าไอเดียของเขาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอามา ใช้การได้อยู่นะครับ ในบทความนี้เนี่ยพูดถึงย้อนไปว่าในเรื่องของการ trading เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของไอเดียเทรดเนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครเคยได้ยินนะครับ ในโลกของเราเนี่ยมันมีโลกของการเก็งกำไร กันร้อนแรงสุดๆนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็น เรื่องของฟองสบู่ดอกทิวลิปนะครับ ที่ ราคาของดอกทิวลิปเนี่ยแพงขึ้นถึงขนาดที่ว่าสามารถแลกที่ดินกันได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนปีไหนครับ ปี 1637 นะครับ ซึ่งก็ผ่านมานานมากๆแล้ว เท่ากับว่าในเรื่องของการ trading เรื่องของราคาขึ้นราคาลงนะครับ เรื่องของฟองสบู่ เรื่องของวิกฤต เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันมีมา ตั้งนานแล้ว และเช่นเดียวกันนะครับเทรดเดอร์นะครับ หรือว่าเทคนิคในการเทรดต่างๆ ก็มีมานานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดู timeless idea หรือว่าไอเดียที่มันแม้ว่าจะผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้อยู่นะครับที่เราจะเอามา พูดกันในวันนี้นะครับเราลองมาฟังดูนักลงทุนอาจจะคุ้นชื่อเทรดเดอร์บางท่านแต่ว่าบางท่านก็อาจจะ ไม่คุ้นชื่อตัวผมก็เช่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ขออนุญาตเอามาแบ่งปันให้ฟังนะครับอย่าง ไอเดียแรกนะครับ จากคุณชาลส์ดาวนะครับ ก็คือเป็นชาลส์ดาวเนี่ยเป็น พูดได้ว่าเป็นบิดาแห่ง Technical Analysis นะครับนอกเหนือจากการที่เป็นผู้ก่อตั้งตัว The Wall Street Journal แล้วเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่ คิดค้นไอตัว ดัชนีดาวโจนส์นะครับที่เราใช้กันอยู่นี้แล้วก็พูดถึงตัว Dow Theory ด้วยที่เป็น Technical Analysis นะครับไอเดียแรกบอกว่ายิ่งรู้มาก ก็ยิ่ง มั่นใจน้อยนะครับก็ แน่นอนนะครับคุณ ชาลส์ดาวเนี่ยก็ มี ความสามารถเยอะแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ที่อยู่ในแวดวงนะครับคิดค้นหลักการของ Technical Analysis นะครับ ทำ Wall Street Journal นะครับก็เป็นสำนักข่าวเป็นนักข่าวสังเกตว่ามีความรู้มีความสามารถมีทฤษฎีมีการปฏิบัติมีไอเดียมากมายนะครับแต่จากไอเดียของเขาเขาบอกว่า ยิ่งคุณรู้มากเนี่ย ความมั่นใจของคุณก็ยิ่งน้อยนะครับเพราะว่า และ เมื่อ พูดถึงนัยยะของมันเนี่ยความหมายก็คืออะไรความหมายก็คือว่าในตลาดเนี่ย มันมีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะครับถ้าเรายิ่งมีความรู้สึกว่าเรารู้มากเท่าไหร่ นะครับ เรามั่นใจขนาดไหน เรามีข้อมูลมากขนาดไหนเนี่ยบางครั้งรู้มากไปเนี่ยทำให้ความมั่นใจของเรายิ่งน้อยลงเท่านั้นนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้ทุกอย่างไปหมดน่ะนั่นแหละคือ คุณชาลส์ดาวบอกว่านั่นแหละคุณไม่จริงๆแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับเพราะว่าตลาดมันมีอะไรอีกตั้งมากมายแล้วก็มีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะครับแม้ว่าเราคิดว่าเราจะรู้มากแล้วแต่จริงๆแล้วบางทีเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็บางทีรู้มากทำให้ความมั่นใจสูญเสียไปด้วยซ้ำนะครับ ไอเดียที่2นะครับจากคุณวิลเลียมเดลเบิร์ตการนะครับ บอกว่า ให้ ใจเย็นๆนะครับคุณวิลเลียมเดลเบิร์ตเนี่ยก็เป็นคนที่ เกิดอยู่ในช่วงปี 1878 ถึงปี 1955 นะครับก็เป็นคนที่ คิดค้นพวกเทคนิค ในการเทรดต่างๆมากมายนะครับพวกเครื่องมือต่างๆแล้วก็เขียนหนังสือด้วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ Trading Tools นะครับพวก เครื่องมือในการซื้อขายนะครับก็บอกว่าเมื่อ คุณจะซื้อขายเนี่ยเมื่อจะ make a trade เนี่ยนะครับ คุณต้อง มีความใจเย็นๆรอคอยโอกาสที่มันจะออกมาถูกต้องและก็สามารถทำกำไรได้นะครับให้เรา ระลึกไว้เสมอว่า เมื่อเราจะเริ่มซื้อขายเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือต้องรอการ confirm ผลที่จะออกมาด้วยนะครับตอนที่เราจะเข้าไปซื้อขายเนี่ย เมื่อเราซื้อขายเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการ confirm ว่าเราจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราเองต้องมีความ คาดหวังไว้เลยว่ายังไงเนี่ยเมื่อเราทำการซื้อขายเนี่ยเราต้องใจเย็นรอคอยที่จะให้ตลาดเนี่ยได้เปิดเผยผลการซื้อขายของเราออกมานะครับเราต้องใจเย็นๆที่จะรอนะครับ แล้วก็ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการฝึกฝนนะครับความคิดแล้วก็ความ ใจเย็นของเรานะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคนส่วนมากก็เข้ามาในตลาดก็มักจะใจร้อนและตลาดเองก็มีความหวือหวาที่จะเราพาเราไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับเราก็ต้องมีความใจเย็นๆเพื่อจะให้การเทรดนั้น ออกมาเป็นผลให้เราได้เห็นนะครับแล้วก็ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะคาดว่าก็จะมีผลการเทรดที่ดียิ่งขึ้นนะครับไอเดียที่3นะครับจากคุณเจส ลิเวอร์มอร์นะครับก็ บอกไอเดียว่า you cannot catch everything นะครับไม่สามารถที่จะจับ อะไร ได้ไม่สามารถที่จะกอบโกยได้ทุกจังหวะทุกโอกาสนะครับ เจส ลิเวอร์มอร์เนี่ยก็อยู่ในยุคช่วงปี 1871 ถึง 1940 ถ้าเอาในช่วงที่เขารุ่งเรืองสุดขีดนะครับถ้าดูตอน peak ของเขาเนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยคาดว่าเขาจะมี ความมั่งคั่งถึง 100,000 ล้านเหรียญนะครับถ้าเทียบกับเงินปัจจุบันนะครับซึ่งก็แน่นอนก็โชว์ให้เห็นว่าเขามี ความสามารถ ขนาดไหนนะครับแต่ว่าขนาด ในมุมของคุณลิเวอร์มอร์ที่มีความสามารถขนาดนี้เนี่ยความเห็นของเขาเนี่ยยังบอกว่าไม่มีใครที่จะสามารถ จับ ทุก ความผันผวนของตลาดได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในความจริงก็คือว่าให้เราต้องเข้าใจว่าให้เราไม่ต้องไปมองหาจุดเข้าจุดออกในทุกการเคลื่อนไหวขึ้นลงของตลาดนะครับเช่นจะเอาสูงสุดของตลาดต่ำสุดของตลาดหรือว่าเป็นราคาหุ้นก็สูงสุดของราคาหุ้นต่ำสุดของราคาหุ้นมันไม่สามารถจะทำได้ จนตลอดเวลานะครับและยิ่งถ้าเกิดเราไปคอยมองหาสิ่งเหล่านั้นนะครับเราก็จะคอยมองหา วิธีการที่ดีที่สุดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปเจอ กับ ความผิดพลาดอยู่ดีนะครับสู้ที่จะมีความเข้าใจแล้วก็หาวิธีที่เหมาะสมจะดีกว่านะครับ ไอเดียที่4นะครับจากคุณนิโคลัสดาวาสนะครับซึ่งเป็นชาว ฮังการีนะครับแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับซึ่ง จริงๆแล้วถ้าเกิดดูในประวัติของเขาเนี่ย เคยเป็นแม้กระทั่งนักเต้นด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาเป็นเทรดเดอร์นะครับไอเดียของเขาคือบอกว่าให้ยอมรับนะครับไม่ใช่ต่อต้านนะครับ ความหมายเป็นอย่างไรนะครับคุณดาวาสเนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือถึง200เล่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การเก็งกำไรโดยเฉพาะเลยซึ่งในสมัยปีที่เขาอยู่เนี่ย1920 19ถึง1977เนี่ยมันไม่ได้ มี การซื้อหนังสือมีร้านหนังสือหรือว่ามี การซื้อหนังสือที่ง่ายอย่างนี้หรือว่าแบบว่ามีเว็บ Amazon อะไรอย่างนี้ให้มาซื้อง่ายแต่การที่เขามีการอ่านหนังสือเกี่ยวกับ speculation การเก็งกำไรอย่างเดียวถึง200เล่มเนี่ยแสดงว่าเขาก็ไม่ธรรมดาซึ่งไอเดียของเขาที่บอกไว้ก็คือว่าให้เรายอมรับใน ทุกๆสิ่งนะครับ ตัวตลาดเองเนี่ยพละก็มีกำลังมากๆมี powerful มากๆนะครับตลาดแรงขับของตลาดเนี่ยมันรุนแรงมากๆถ้าเราไป ต่อต้านหรือว่าไปสวนทางนะครับมีความพยายามที่จะไปควบคุมทิศทางของตลาดเนี่ยยังไงเราไม่มีทางที่จะชนะได้นะครับสู้ให้เรายอมรับแล้วก็ เรียนรู้ที่จะไปในทิศทางเดียวกับตลาดจะดีกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำได้โดยง่ายเพราะแน่นอนในความเป็นจริงแล้วใครๆก็อยากจะมีความรู้สึกว่าสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้สามารถที่จะชี้ทิศชี้ทางได้แต่ว่าจริงๆแล้วในแง่ของการลงทุนตลาดมัน มีความรุนแรงแล้วก็กำลังเนี่ยมันมีทิศมีทางที่รุนแรงเกินที่เราจะต้านทานได้เพราะฉะนั้นก็ให้เรายอมรับนะครับ ไอเดียที่5นะครับ There is no 100% in trading นะครับคุณริชาร์ดวิคคอฟนะครับ1873ถึง1934นะครับเขาก็เป็น นัก เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ให้ไอเดีย เกี่ยวกับ มุมมองของตลาดนะครับเขาก็บอกว่าตัว ตลาดตัวการลงทุนเองเนี่ย ดีที่สุดก็คือ การถ้าเกิดหลักการทั่วไปของการที่จะลงทุนให้ประสบความสำเร็จก็คือ มีกำไร มากกว่าขาดทุนนั่นเองแต่ว่ามันไม่ได้ทุกครั้งที่มันจะกำไรแล้วก็ ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะกำไรถูกไหมฮะภาพรวมคือต้องกำไรมากกว่าขาดทุนนะ profit มากกว่า loss แต่ว่าถ้ามีใครก็ตามที่มาบอกว่าเนี่ยสามารถเอาชนะตลาดได้ทั้ง 100% เนี่ย อันนั้นคือไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีใครนะครับ ที่จะ ชี้ทางหรือว่าบอกทิศบอกทางของตลาดได้ถึง 100% นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นไปที่จะสามารถที่จะ ลงทุนได้อย่างประสบความสำเร็จไม่มีการการันตีในแง่ของการขาดทุนนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจากคุณ โมเนเซียฮอมมาไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับก็พูดถึงว่าสิ่งสำคัญในตลาดนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับ คุณฮอมมาเนี่ยก็เป็น ผู้ที่ คิดค้นไอตัว candlestick นะครับไอตัวกราฟที่เป็นแท่งเทียนที่เราใช้กันในการดูกราฟอยู่ทุกวันนี้นะฮะแล้วก็ มองเป็นคนที่บอกว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ย มันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของ ราคาเท่านั้นแต่ว่ามันมีเรื่องของจิตวิทยาและก็เรื่องของอารมณ์เข้ามาด้วยนะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเสมือนบิดาของ candlestick เลยครับถ้าเกิดเป็นคนที่ success ขนาดนี้เนี่ยคือเขาร่ำรวยจากการเทรดไอตัวธัญพืชนะครับแล้วก็คิดค้นไอตัว candlestick นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ในการลงทุนเนี่ยก็จะต้องพิจารณาไม่เพียงแต่เรื่องของราคาเท่านั้นแต่ก็ต้องพิจารณาเรื่องของอารมณ์และจิตวิทยาด้วยถ้าเราสามารถรับมือตรงนี้ได้ เราก็จะสามารถลงทุนได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับทั้ง6ไอเดียนะครับก็ได้มาจากสุดยอดนักลงทุนที่แม้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าไอเดียก็ยังสามารถเอามาใช้ได้อยู่นะครับขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับยิ่งรู้มากนะครับก็ยิ่งทำให้เราขาดความมั่นใจนะครับ การลงทุนต้องใจเย็นๆนะครับ อดทนรอคอยนะครับแล้วก็เราไม่สามารถจะคว้าได้ทุกโอกาสคว้าได้ทุก การสวิงราคาขึ้นลงได้นะครับเราไม่สามารถคว้าทุกอย่างได้ในตลาดนะครับ ให้เรายอมรับไม่ใช่ต่อต้านนะครับเมื่อพูดถึงทิศทางของตลาดนะครับแล้วก็ในการซื้อขาย trading เนี่ยมันไม่มี 100% นะครับที่จะชัวร์ๆมันไม่มีการการันตีได้มันจะต้อง มีกำไรแล้วก็มีขาดทุนนะครับแล้วก็สุดท้าย เรื่องของอารมณ์ตลาดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ลองเอาไอเดียเหล่านี้ไปปรับใช้แล้วก็ให้เราได้เห็น การ รับมือกับตลาดได้ในหลายๆแง่มุมนะครับก็เป็นไอเดียในเชิงออกจิตวิทยานิดๆนะครับแล้วก็เป็นไอเดียจากนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ก็เลยเอามาฝากกันในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขใน ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็อย่างที่ได้เคยประชาสัมพันธ์ไปนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนะครับทุกวันเสาร์จะมีรายการใหม่ของ Charoenjit พอดแคสต์นะครับก็ให้ทุกท่านรอคอยติดตามฟังกันนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ